อ๋อ
แขนขาวแต่มานานแล้ว
โอ้ มึงมึงมึงมาแล้ว รถเพิ่นมาแล้วเอ๊บโอ้ยซูมปึ๊บอึ๊บเป็นไดนอนไทยคลิป
มันรถที่มาเร็ว
มาแล้วครับสองคันพี่น้องครับของแท้ของจริงมากมาก
ความรักใต้ต้นสะเดา
ความรักเหมือนยาขมเหมือนใจเหล้าต้มใจยาคนกระเดาโอ้
อ่า
เอ้ยตีนออกเนี่ยโอ้เขาถ่ายคลิปอยู่เห็นมันนี่กี่ข้านย่างนะความหมาย
ๆลงดอก ตรงงาน
เออเปิดประตูออกนั่นแหละ
แต่มันทรมานกับพักผ่อนกันเด้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถมาแล้วทุกคน
นี่เห็นบ่เขาก็สิด่าคอเพิ่นขี่ข้ามมันไทยนะ
นอนอยู่นี่บ่มีงาน
สร้าง
เออ
บ่เงิดนี่เป็นไง
นอนอยู่นี่กูรับกินยาบ่ล่ะ
พอกินยัง
บ่กูกิน
กินยัง
กินข้าวแล้วมื้อเช้า
พอแล้วกินน้ำเปล่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เพิ่นบีบแกเพิ่นบีบแก
เอาไป พอแล้วไป โอ้ย
จักหัวอี
ตายเยอะจัง
ว่าแมงบ่
มันไม่อยาก
โอ้
เราก็เดาตามสถานภาพเราเนาะ
เออก็เราตามสเต็ปข่อยเนาะ
มันจะเจ็บบอกฟองไอ้บอกฟอง
เออ
เออแต่จะเพิ่มดูอ่านก็คือกัน
มาของแกมันมีพุ่งแล้ว
อ่ะดาวซ้อนกันซ้อนกันหนึ่งสองสาม
เออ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 โอ้
เออ เจ้าฟังเรียนดีแฮะ
จัก เออ แต่ว่าก็เฮ็ดนำเราเด้
ก็เป็นบาปเนาะ
กูเมื่อยเด้นี่ต้องให้ไอ้ยาวเดาเด้
โอ้ย เขามืออาชีพ
แล้ว
มันเราหาลอยเพิ่นเด้อเดี๋ยวตีบที่ตะเกียนมาขึ้นน่ะ
ปาโธ
ติบที่หาลอยมันรู้แต่งหน้าสวยๆมาขึ้นน่ะดีกี่สิบบาท
มึงจะได้สี่สิบ เดี๋ยวมองได้สวย คือมันใจเจะของปนัดติกูถามมึงไง
มันใจเนาะเขาส่องกระจก
มองใด
สู้มองเลยมาขึ้นนี่สวยเขา
เราก็สวยเนาะ
แต่ว่ายังเว้นว่าสิเหล็กจังหน่อย มันเพราะว่ามัน
บ่บ่
วันที่วันที่แปดพี่น้องครับหมอลำสิไปเล่นอยู่อั่นบ้าน
เพิ่นอยากกันใจว่าเราคืนอยากอยู่แล้ว
ท่านรัฐมนตรี ยามมื้อเว้นเด้
เป็นห่วงอยู่สองคนเท่านั้น
ผู้ใด
บ่าวเอกกับอีเบียร์มันจะลงผิวสีไหน อี
ได้บ่ค่ะเขาเลยจักมองก็พอ
บ่ายสอง
เล่นบ่ายสอง
โอ้ยใบสองให้ตะหอนแบบนี้
พอดีแดดกำลังอ่อน
นี่
ดนตรีขึ้นตุ้มเหงื่อแตกไหลออก
แต่ว่าเขาเขาจะให้ตลกเล่นก่อนประมาณสองชั่วโมง
เออจังเลยบัดนี้ตลกเปียเอเล่บัด
เออ บอแต่ยังขึ้นหนากับเพื่อนเลยแม่บออยากขึ้นสภาพยังเว้นเลย
ไปไปถามมันมีหมองเอาน้ำ
ไอ้หมาไอ้บึ้ง
ทางมาหมองได้เด้อ
ไอ้บ้านหมา
หือ
บาทบาทหมาหมาหมาบาท
พ่อก็เอิ้นชื่อผม เอิ้นชื่อผมก่อนนามสกุลมาก็ได้เด้อ
บาทหมา
บาด
เออโอ้บรรยากาศดีครับ แดดบ่ฮ้อนพี่น้อง อุ้ย
โอ้ย
คนตื่น <laughs> เราตื่นอีหลี
คือที่ลีเหรอเนาะ
เอออุ้ยมาสั่นว่าเออ
อยากจับแก่ออกมาเนาะ
เออ
ครับแอะอับแอะอับแอะอับแอะ
เขาว่าเลขสิออก เราถืองัดอันนี้กับอันกับแก่มาจับรถเราว่าซั่นว่า
ไปสื่อหนึ่ง
อันนี้อันนี้ก็ถือว่าก่อนที่จะมาดู
แต่ว่าอั่นเลขอย่าไปออกโตดเด้ มันบ่ดี มันออก ปิดไว้นี่ให้มันเหลือหนึ่ง
คือเราเรื่องหาบ่
สี่สี่สี่ห้าห้าสี่แล้วก็สี่
ถ้ามีน้ำทักมาบอกได้เด้อถ้ามีหมองอาบน้ำปะ
ที่ได้ไปอาบน้ำ
ฮะจะได้ไปอาบเดี๋ยวกันแล้วเลยนะ
แม่นเพราะว่าพื้นที่มัน
ขอบคุณกำลังใจครับ
อันนี้เนาะ
ไป
คันมีวัดก็
เจอกันคลิปหน้า
ยังใครอยู่เดะเนาะ
เขาจะว่าวัดไกล
วัดไกลเรามีรถสิไปย้านอยู่บ่
วัดอยู่ไกล
เมื่อไร
บ่หมายถึงว่าวัดอาบน้ำ
โอ้ เช็คมันที่วัดใกล้คุณ
นั่นแหล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นไปซะก่อน ตอนนี้เริ่มอยากกิน เอ่อ พวกตำตำตมแล้วครับ
เนี่ยมีร้านตามสั่งอยู่นี่ไปกินนิดหน่อยนึกข่าวแล้ว
ป้าพอไปกินเถอะ
เออไปกินอยู่
ไปกินบ่ กิน อั่นอยากกินตำบักหุ่งเล่นเล่นไหมแซ่บแซ่บจั่งซี้
กินอีหลีนี่แหละ
ปะปะกินเล่นเล่นก็ได้เด้อ
เอาเงินกัน
ยี่
พอกันที่มา
เขาก็เลย อั่น สิติดลิขสิทธิ์เด้บัดนี้เนาะ
เบียร์ลงหัวสิบอลทำไมเนี่ยนะนอนฟุตบอลฟุตบอลอยู่ป่า
โอ้
อุ้ยแต่จ้ามาที่แล้ววันนี้
อิหยัง
มาปลุกในยามนี้
ยังล่ะ
นาฬิกาปลุกข่อย
ย่างเอาบ่พ่อ
นี่แหม มันไม่หลานเลย
เอาติ แหน่ไอ้นนท์ก็มาแล้ว
ไป
ไอ้ต้นก็สิไปหาหม้องอาบน้ำ
มาลูกของมีวัวพรจะแม่นะหมอมากินอะไรกัน
โอ้ย ไอ้ต้นบ่ต้องหาหม้องอาบน้ำยากเดะ เพราะว่าเรามีรถ
จบสกอร์แหม
เรามีห้องน้ำอยู่ในนั้น
คือซื้อสกอร์ไหมเหรอล่ะ
มาย่างย่าง
พอแล้วสิซื้อสักข้อไหม
เข้ามาเหรอ
คือกัน เลาคิดอิหยังพ้อหรือเปล่า
ไปขายอยู่ไสน้อยขายดีแล้วแต่ปิดไฟไป
โอ้ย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 
ปอดบ่คัน
โอ้ยเฮ็ดข่อยได้ข่อยมาเล่นซื่อๆถือ
เอา
ไอ้พอ
ขอนเป็นตะยานแท้
พอ
ตกใจหมด
พอ
ว่ามันอิหยังซั้นเดะ
ถ้าจะไปอาบน้ำไสนี่
ไอ้ห้องน้ำอยู่ไหนพอไอ้หมอลำถามห้องน้ำอยู่ไหนนั่นน่ะ
มันเปิดแล้วบ่
เปิดแล้วครับ
มานี่เร็ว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 
โอ้ยไม่ไม่มันเหยียบเดี๋ยว
มานี่เร็ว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 มามาอืม
เอาไปอยู่กับสาวหน่อยน้ำแน่นี่ไหม
น้อง
เออ
เอาไปเป็นตัวตลกน้ำแน่นี่
คนขายยังมองนี่
น้อง
อันไหนครับ
ตาม
คนขายตามสั่งครับ ประตูประตูอยู่นี่ตัวนี้ ไอ้เงาบ่มาบ่
นั่งนั่งนั่ง
ไอ้เงาบ่มาบ่ใจว่าไปยังกัน
ฮะ ไปกินข้าวนี่
ยังมาบ่ไปบ่
ก่อนเราสิย่างมาฮอดพี่ อุ้มเรามานำเนี่ยนี่วันเรามากินข้าวครับ คุณพ่อนะฮะ วันนี้ก็สุดยอดมาก
ไออ่านเนี่ยคุณใครเนี่ย
เนื้อหมูผัดเผ็ด
มายังนี่บอกก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ก๋วยเตี๋ยวรถถังบ่โอน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่ก๋วยเตี๋ยวบ่แม่
นั่งใส่
ข้างบนก็ได้ครับ จะร่มเย็น วันนี้ก็อากาศดี
ไหนก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีห้องน้ำบ่แม่
ข้างบนเลยจ้ะ
พี่ห้องห้องน้ำมีบ่ครับ แม่บ่รับ อั่นอาบน้ำบ่จักสิบบาทซาวบาท
น้ำบ่ไหล
ติน้ำบ่ไหลติ
น้ำมันเป็นน้ำได้นะอาจารย์บาท
เอา เอาบะหมี่นี่บะเส้นบะหมี่บะ
อ๋อโอ้ขอบ
มีจ้ะจดจดจดบิลเลยจ้ะ
เอาไอเขียนตัวหนังสืองามๆมา
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
เส้นเล็กเนื้อเปื่อย
ก๋วยเตี๋ยวเอาเนื้อเปื่อยเส้นเล็กเนื้อเปื่อย
อืมโอ้เส้นหมี่เนื้อเปื่อยหมี่ขาวเนื้อเปื่อย
นี่ข้าวเนื้อเปื่อย
หมี่ขาว เนื้อเปื่อย
ในบ้านเราเขียนขันเราเขียนสวยๆ
อืม
เขาเป็นผู้หญิงเดียวกับหนังสืองาม
อิหยังอีก หนูสิเอาหยัง
เอาบะหมี่หมู
จะเอายัง
น้ำตก
เพิ่นเฮ็ดถ้วยน้อยรึถ้วยใหญ่นี่ข้อยเอาสามห้านี่ เอาสี่สิบไปโลด เออ
สี่สิบของหนูอะ
เออเอาเอาสามหาแล้วล่ะ
สามสิบห้าเอา
เอายัง
วุ้นเส้น ตก อะแล้วแล้วครับแล้วแล้วพ้อคลิปต่อไปครับ